ยังอยู่กับจานะคะ แล้วก็ฟีฟ่าค่ะในช่วงที่ 2 นะคะของ V LIVEBRARY ปกติแล้วตั้งแต่เปิดรายการเรามาเนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นชายหนุ่มทั้งสิ้น
อ่า
แล้วแบบตีอ่ะก็แบบพี่จ๋าผมอยากไปช่วงนี้มากเลยอ่ะรู้เล่นๆอ่ะแต่ว่าแบบผมขอ request แบบขอเป็นแขกรับเชิญผู้หญิงได้ไหมอ่ะ
อืม
พี่เนี่ยนะคะติดต่อไว้ให้แบบติดต่อไว้นานมากเพราะว่าคิวของสาวคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหาง่าย เพราะว่าตอนนี้ก็แบบมีผลงานเยอะด้วยพอเขาตกปากรับคำว่าโอเคค่ะ
อืม
จะมารายการนี้ ตีไม่อยู่
ถ้างั้นค่ะพี่จ๋าฟีฟ่าขอสวมรอยแทนละกัน
ทำไมคะ จะไปเอง
ใช่ขอไปเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
แอบชอบนะชอบมาก
อ่ะแล้วแต่
ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็เขาจะพาเราไปรู้เล่นๆเรื่องอะไรนะคะ ตามฟีฟ่าไปเลยในช่วงรู้เล่นๆค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับฟีฟ่าในช่วงรู้เล่นๆนะคะ วันนี้ฟีฟ่าพาทุกคนมายืนอยู่ที่ Avenue รัชโยธินค่ะและด้านหลังของฟีฟ่านะคะ นั่นก็คือร้าน Scrap at Love นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะเขาขายอุปกรณ์กระดาษน่ารักน่ารักนะคะ ที่เขาเอาไว้ทำสิ่งที่เรียกว่า Scrapbook นั่นเองค่ะ Scrap แปลว่าชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ภาพที่เอารูปมาจัดวางและเพิ่มการตกแต่งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราเรียกภาพเหล่านั้นว่า Scrapbook Scrapbook ไม่มีรูปแบบที่แน่นอนขึ้นอยู่กับการสร้างสรรค์ของผู้จัดทำ และในปัจจุบันยุคที่อินเทอร์เน็ตมีบทบาทกับชีวิตมากเหลือเกิน ก็เลยมีดิจิ t a ล Scrapbook ที่อำนวยความสะดวกให้กับทั้งมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำและมืออาชีพที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตัวเองได้อย่างง่ายดาย นี่นะคะจาก Scrapbook แล้วเนี่ยเขายังมี card making มีกระดาษมีสติกเกอร์อะไรเต็มเลยนะคะ ส่วนแขกรับเชิญที่ฟ้านัดเอาไว้ในวันนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าเสียใจแทนพี่แบงค์มากเลยค่ะ เพราะว่าเธอคนนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญสาวสวยคนแรกที่มาออกรายการของเรานะคะ และนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยเธอคนนี้ยังมี character โดดเด่น แล้วก็รับรองว่าในเทปนี้เนี่ยทุกคนจะต้องได้ความสุขกลับไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ยิปโซนั่นเองนะคะต้อนรับยิปโซเข้าสู่รายการ
ค่ะ
V LIVEBRARY เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
ยิปโซเป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานยุ่งไหม
สบายดี ยัง กำลังจะค่ะ
กำลังจะ
ค่ะ
แอบเห็นพี่ยิปโซเนี่ยกำลังวาดขีดเขียนอะไรอยู่เมื่อกี้
ขีดเขียน <laughs> ขีดเขียน
คือเป็นสิ่งที่ชอบทำอยู่แล้วใช่ไหม
พ่นกำแพง ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าปกติตัวเองก็มีสิ่งที่ชอบทำ ถ้าเกิดคนทั่วไปเรียกว่างานอดิเรกอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเรียกว่างานอดิเรกฟังดูดีไปด้วยซ้ำ
อืม
คืออะไรที่เราชอบทำเล่นๆ
<laughs>
มีหลายอย่าง แต่ว่าที่ติดมาตั้งแต่เด็กคือเรื่องวาดรูป
อืม ทำไมถึงชอบขีดเขียนอะไรแบบนี้คะ
คงเหมือนเด็กๆทั่วไปนะคะ ในวัยเดียวกัน อยู่ในห้องเรียนก็ไม่ค่อยฟังครูค่ะ ก็คิดวาดรูปเล่น ชอบวาดเส้นเล็กๆ
จริง
ส่วนใหญ่จะใช้เขียนคือ 0.05 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนชอบวาดรายละเอียดอะไรอย่างงี้มากกว่าก็
ๆมีขนตาแบบนี้
ตายแล้วซับเทคกระจุยกระจาย นี่คือดอกยิปโซค่ะ
ทำไมถึงชอบนกฮูกอะคะ dark มากเลย
ไม่นะ
ดูลึกลับ แล้วมาแต่ตอนกลางคืน
มีคนบอกว่าหน้าเหมือนนกตอนเด็กดำไงคะจะด่าอีกาก็แย่ไปแล้วก็บอกเป็นนกฮูกอะไรเงี้ยมืดๆ
เหมือนนกฮูก
บางอันอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นลายเส้นแบบที่ดูเหมือนจริงเหมือนจริงหน่อยอันเนี้ยคือเป็นการฝึกวาดมากกว่าเปิดเน็ต
อ๋อ นี่คือฝึก คือเล่นๆ แต่ว่าเอาจริง
มันเหมือนคนฟังเพลงอะค่ะคนที่เป็นนักดนตรีเขาต้องฟังเพลงเยอะๆเพื่อที่จะได้แบบเหมือนกับว่ามีความรู้มากขึ้นว่าเฮ้ยด้านนอกมันเป็นยังไงเราก็แบบไปเปิดเน็ตดูเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันๆไม่ค่อยทำอะไรที่มีประโยชน์หรอกค่ะทำอย่างเงี้ยอย่างเดียว
นี้ อืม อืม
ใช่ค่ะใช
อย่างนี้คือวาดแต่ในนี้แล้วเก็บเอาไว้ไหมเก็บเป็น
่
port หรือว่าเอาไปแปะเอาไปทำนู่นทำนี่
ไม่ถึงขนาด port นะคะแต่ว่าก็คือมีการทำการ์ดทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการ์ดให้คนในครอบครัวเวลาวันเกิด
อ
ประมาณนั้นมากกืว่า
ม
การส่งบัตรอวยพรมีประวัติยาวนานกว่า 200 ปี ในตอนแรกช่วงกลางศตวรรษที่ 18 จะเป็นบัตรขนาดเท่าไพ่ ใช้เขียนข้อความเพื่อเยี่ยมเยียนกัน ส่วนบัตรอวยพรที่เก่าแก่ที่สุดของไทยคือบัตรอวยพรปีใหม่ เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 4 ทรงขอส่งบัตรตีพิมพ์คำอวยพรถึงเจ้าหน้าที่กงสุลชาติต่างๆ และชาวต่างประเทศที่ทรงคุ้นเคยโดยทั่วถึงกัน ส่วนคำว่า สคส เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ย่อมาจากคำว่า ส่งความสุข แต่ในสมัยนั้นนิยมส่งสคสกันในช่วงวันปีใหม่ไทย และมาเปลี่ยนวันปีใหม่ตามสากลเมื่อปีพุทธศักราช 2483 และการส่งการ์ดอวยพรก็ได้รับความนิยมกันและพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน
การ์ดที่ให้คุณพ่อตอนเด็กๆยิปโซก็จะวาดคุณพ่อเป็นเหมือนกับเวอร์ชันหนึ่งเป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันหนึ่งเป็นหมอเป็นอะไรเงี้ยแล้ว keyword ก็เหมือนกับคุณพ่อเป็นทุกอย่างไงแต่มันก็ทำให้เราสามารถที่จะมีความคิดที่จะทำให้เฉพาะคนที่เราค่อนข้างจะสนิทและรู้จักเขาพอสมควรถึงจะทำออกมาแล้วมันแบบมันมีเนื้อหาขนาดนั้น
อืม อืม ได้เนาะเพราะว่าเราต้องดึง character เขา
ใช่
มันต่างไหมกับการที่เราแบบไปซื้อการ์ดตามร้านอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบหลายแบบเปิดมาร้องเพลงก็มีเปิดมา pop up เป็นแบบว่าชุบๆๆขึ้นมาก็มี
ใช่ใช่ การซื้อการ์ดปกติที่ทุกคนซื้อกันอยู่ยิปโซว่ามันก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะเพียงแต่ว่ายิปโซไม่ค่อยถนัดคือเหมือนกับที่บ้านทำมาตั้งแต่เด็กแล้วมันกลายเป็นความเคยชินว่าถ้าเกิดทำการ์ดให้คนในบ้านนะคะ
อือหือ
เป็นไปได้อยากทำเองมากกว่ามันเหมือนกับมันมาจากเราจริงๆอะค่ะ
ถ้าจะพูดถึงธุรกิจการทำการ์ดอวยพร บริษัทที่ถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจด้านนี้ก็คือ Hallmark บริษัท Hallmark ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 100 ปีที่แล้ว โดยมีวัตถุดิบเป็นเพียงตัวอย่างโปสการ์ดบรรจุอยู่ในกล่องรองเท้า 2 ใบเท่านั้น วันนี้บริษัท Hallmark ก็เติบโตยิ่งใหญ่มีพนักงานทั่วโลกกว่า 14,000 คน มียอดขายบัตรอวยพรกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐ และยังมีเว็บไซต์ที่ให้บริการส่งการ์ดออนไลน์หรือ e-card ที่ใหญ่ที่สุดของโลก และที่ Hallmark ก็มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่มีชื่อว่า Hallmark Visitor Center อยู่ที่เมืองแคนซัสอีกด้วย
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ยิบโซโชว์นิดนึงกับการวาดลายเส้นของพี่เขานะคะ
เอาเหรอคะโอเค
มาเลยค่ะ
วาดพ่อวาดพ่อวาดพ่อแล้วกันอันนี้หลบอันนี้หลบก่อนไม่ได้อะอันนี้ไม่ได้อะป๊าป๊ายิปโซจะเป็นคนที่มี
อันนี้เป็นความพยายาม
character ชัดเจนตั้งแต่เด็กวาดปุ๊บเราจะรู้ปั๊บเลยอะอย่างเงี้ยทำไมพ่อหัวโตขนาดเนี้ยกูขอโทษมาไหนก็ไปด้วยกันนะมาด้วยกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้จะสมส่วนหรือไม่
ไม่สมส่วนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่สมส่วนกับคนนึงแล้วต้องไม่สมส่วนทั้งคู่นะคะ
เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
เริ่มลงสีแล้วนะคะ
ไอตัวการ์ตูนที่ยิปโซวาด ประจำอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบซับซ้อนยุ่งยากไหมไม่เลยนะมันคือการสเก็ตปกติ ซึ่ง
อืม
มันถามว่าทำได้ง่ายๆไหมมันทำได้ง่ายมากค่ะแล้วทุกคนที่ทำก็ทำได้อะบางคนที่เขาวาดเคยดู The Missing Piece ป่ะอ่านหนังสือ The Missing Piece เป็นการ์ตูนที่ง่ายมาก
เคยอ่านน่ารักมาก
เป็นการ์ตูนที่เป็นลายเส้นวาดวงกลมและสามเหลี่ยม
แล้ว
The Missing Piece เป็นผลงานของเชล ซิลเวอร์สตีน เชล ซิลเวอร์สตีนนั้นเริ่มอาชีพนักเขียนและวาดการ์ตูนลงในนิตยสาร Playboy แต่ได้รับคำชักชวนจากเพื่อนให้มาวาดภาพประกอบในหนังสือเด็ก หนังสือภาพของเขามักมีคำบรรยายประกอบแบบสั้นๆ และบางบทก็ให้อารมณ์ขันร้ายๆ และจริงจังจนไม่น่าเป็นงานเขียนของเด็ก หนังสือของเขาที่ไม่ควรพลาดเลยคือ The Giving Tree Missing Piece และ Missing Piece Meets the Big O
ระหว่างที่เรานั่งคุยกันอยู่นะคะ ผลงานก็ตอนแรกมีคุณพ่อคนเดียวแล้วก็เริ่มเพิ่มมา มีลูกสาวมาอีกหนึ่งคน แล้วก็มีโลก ตอนนี้โลกก็เริ่มวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาวาดเนี่ยปกติ มีจบไหม
อันไหนที่เพิ่มแล้วไม่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครทั้งนั้นก็จะหยุดนะคะ พลาดก็มีเหมือนกัน
พังเลย
พังไงเขาทำไงตัด
ตัดเลยเหรอ
แล้วเอามาแปะอีกทีหนึ่ง
นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลงานเป็นรูปคุณพ่อคุณลูกนะคะยืนอยู่บนโลกที่สวยงามสีฟ้าไหนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่นี่แล้วห้อมล้อมไปด้วยอุปกรณ์ศิลปะ ที่เย้ายวนใจเราสองคนมากเลยเพราะว่า
มีความสุขเล็กน้อย
มีความสุขมากนะคะ อยู่ในที่ที่แบบว่ามีติ๊กเกอร์ มีตัวปั๊ม มีกระดาษอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายค่ะเดี๋ยวเรามา สร้างผลงานกันดีกว่า ให้พี่จ๋า
ให้พี่จ๋าใช่ไหม
พี่จ๋ากับพี่แบงค์แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อในช่วงหน้ารู้เล่นๆในรายการ
ไหนๆไม่อยู่ต้องเซอร์ไพรส์
V LIVEBRARY กับฟีฟ่าค่ะ
จ้า ของขวัญที่ยิปโซกำลังจะให้นะคะเป็นของยิปโซแน่ๆไม่เหมือนของขวัญใครแน่ๆเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะไม่มีคำใบ้ด้วยเพราะยังคิดไม่ออก